โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมกับแอดมิน Hokuto สายเกินอีกครั้งนะ วันนี้เรามาอยู่กับช่วง deck profile นะฮะ โดย deck profile ในวันนี้จะเป็นของ clan Genesis นั่นเองนะฮะ เป็น deck Genesis สายอัลเทมิสนะ หรือสายเกตอภรเทวะนั่นเองนะ เรียกได้ว่าเป็นสายรองที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เพราะสุดท้ายมึงไปเล่นฮิมิโกะกันนะ ก็ decklist ในครั้งนี้นะครับ เป็น decklist ที่ผมจัดเองล้วนๆนะ ทุกท่านสามารถไปแก้ไขปรับแก้ตามเอาความถนัดของท่านได้นะฮะ ก็เป็น decklist ที่เล่นแล้วมึงเล่นได้แหละ เออ แต่จะชนะไหมกูก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมพยายามเล่น deck นี้มาหลายทีแล้วแต่ก็ยังไม่หาวิธีปิดดีๆได้ ไม่เคยปิดดีๆได้เลยนะเรียกได้ว่าเป็นสายจัดมาเล่นสนุกล้วนๆนะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มเลยดีกว่า ตัวเริ่มนะครับของสายนี้ผมใช้เป็นอัลเทมิสนะฮะ เป็นตัวอัลเทมิสตัวเริ่มเลย เป็นตัวอัลเทมิสนะ ที่เป็นเกรดศูนย์ที่มีเทคโดนไล่ทับจั่วใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าสำหรับสายนี้มันไม่เหมือนสายที่มีโกนะ ที่จะต้องพึ่ง soul ในการเล่น อ่าไม่ใช่พึ่ง trigger จาก soul นะ ส่วน trigger นะครับ ผมจัดเป็นคิ หกนะ ก็คือใส่ไซเบอร์เหมียวไปสองใบแล้วก็ใส่ น้อง คูคุริฮิเมะไปนะ อีกสี่ใบนะ เป็น trigger หก เป็นคีหกนี่เออคีหกส่วนดอผมจัดเป็นคีหกดอหกนะฮะ อ่า แล้วก็ใส่ดอ พี จี ไปอีกสี่ใบ แล้วก็ใส่เป็น heal trigger นะ อีกสี่ใบ อันนี้ใครจะไปปรับแก้ได้นะ เผื่อใครไม่ถูกใจอยากจะใส่เป็นคีย์แปดอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ เออ แต่อันนี้ผมเอามาไว้เผื่อที่จะไปเติมมือนะ เพราะ อ่า สายนี้นี่เป็นสายที่เน้นมีปัญหาเรื่องมือ มันมีปัญหาเรื่อง soul ไม่พอ มีปัญหาเรื่องมือด้วยอีกหนึ่งนะฮะ อ่ะ ส่วนมา มา มาเริ่มที่เกรดสามนะฮะหลังจากที่เราบอก trigger แล้วเกรดสามนะ ผมใส่เป็นตัวหลักไปเลยนะสำหรับอัลเทมิสนะฮะ ใส่ไปสี่ใบนะ เทคนะ ช่อง อ่า text continue นะ ช่อง van unit ทั้งหมดที่มีเกรดอาภรณ์เทวะ อ่า จะไม่สามารถถูกเลือกนะ หรือก็คือไม่สามารถโดนเลือกจาก vanguard คือมี resist แจกนั่นเองนะ แล้วก็ได้รับพลังอีกห้าพันนะ และจะได้รับผลของ trigger ด้วย อ่า ผล trigger คืออะไร สมมุตินะฮะ เรายืน van เป็นอัลเทมิสใบนี้ อ่า โฟกัส เรายืน van เป็นอัลเทมิสใบนี้ เรามีอัลเทมิสตัวนี้อยู่ ชาร์จ soul เอ้ไม่ใช่ชาร์จ soul ชาร์จเกตอาภรณ์ปุ๊บ ได้เช็ค ได้ critical อ่ะปาคีให้ van ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะได้ด้วยนะ ก็คือจะได้หนึ่งหมื่นกับบวกคีด้วย เท่ากับว่าปาปุ๊บ ไอ้นี่ก็ได้ผลด้วยนะฮะ เพราะงั้นเป็นสายที่เหมาะกับการปา van นะ ถ้าได้ trigger นะ อ่า ก็ใส่ไปเลยนะสี่ใบเอามายืนช่อง van นะฮะ ต่อมาเป็นเกรดสามอีกใบนะฮะ ใส่เป็น ตัว อิวานากะฮิเมะนะครับ เทคนะฮะ once per turn นะฮะ จั่วอ่า soul blast สามจั่วหนึ่ง นำการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จะบวกพลังตามอ่าสองเท่าของค่า shield ที่ใส่ไปนะอันนี้เอามาไว้เติม soul นั่นเอง ใส่ไป เอ้ยลืมบอก text อ่า text ของตัวอาร์เทมิสที่เป็น Vanguard นะฮะ ก็คือเข้าช่อง rear แล้วได้เกรดอาภรณ์หนึ่งใบ ต่อมาเป็นเกรดสามอีกหนึ่งใบนะ ผมใส่เป็นอ่าเทโอเน่นะ เอามาไว้ดู top กองนั่นแหละ เวลาได้เช็คอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ใส่ไปเลยสองใบนะฮะ เออ สุดเท่ นะ เกรดสามประมาณนี้นะสำหรับ deck ของอ่าเจเนซิสสายอาภรณ์เทวะนะฮะ เกรดสามประมาณนี้ ต่อมา จะเป็นตัวเกรดสองนะครับ เกรดสองใส่ตัวหลักเป็นอัลเทมิสเกรดสองนะ ใส่ไปเลยสี่ใบนะฮะ เทคนะ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิต คุณสามารถนำการ์ดจาก soul หนึ่งใบของคุณมาเป็นเกรดอาภรณ์เทวะให้ unit นี้ในสภาพคว่ำได้คือชาร์จตี hit ชาร์จเกรดอาภรณ์หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ skill con นะ ช่อง rear guard ได้รับหนึ่งหมื่นตามจำนวนเกรดอาภรณ์ของ unit นี้นะ สมมติมีเกรดอาภรณ์สองใบก็อ่ะยืนสามหมื่นละ และมันไม่ได้บอกนะเว้ยว่าเป็น turn เราหรือ turn ฝั่งตรงข้ามเท่ากับว่า ต่อให้ยืนฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งยืน ยืนนอก turn ก็หลายหมื่นอยู่นะ ใส่ไปเลยนะสี่ใบ ต่อมานะเป็นน้อง ซาโฮฮิเมะนะฮะ ใส่ทั้งหมด สามใบนะ เอามาไว้เติม soul อีกอัน deck นี้ผมอาจจะใส่ตัวเติม soul เยอะไปหน่อยนะฮะเพราะว่าตัว deck นี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการยัด soul หรือก็คือการหาเกรดอาภรณ์มาใส่แหละ อ่ะต่อมาเป็นเกรดสองนะครับ เป็นชิตะเทรุฮิเมะนะฮะ อันนี้เอามาไว้ ride ล้วนๆนะฮะ หรือเอามาลดค่า cost ของไอตัว อ่าอิวานากะฮิเมะนั่นแหละ อ่า ใส่ไปเลยนะ เป็นสามใบ ส่วนอีกตัวนะฮะ เป็นเกรดสอง ใส่เป็นอ่า อูริเชสนะฮะ skill นะฮะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard นำ unit นี้เข้า soul จั่วหนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งใบนะฮะ เป็นตัวเติม soul นั่นเอง ใส่สองใบนะ หรือใครจะใส่สี่ก็ได้นะ อ่า แล้วไปลดไอตัวชิตาเทรุฮิเมะแทนนะ ก็ใส่ใบประมาณนี้นะสำหรับเกรดสองของเรา ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งผมใส่ตัว อาร์เทมิสเกรดหนึ่งสี่ใบเลยนะฮะ skill นะครับ auto ช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost อ่า ให้เราเอาการ์ดจาก soul หนึ่งใบเป็นเกรดอาภรณ์ให้ตัวมันนะฮะ ส่วน skill act นะฮะ ใช้ใน main phase เนาะก็คือ counter blast หนึ่งทิ้งเกรดอาภรณ์ของคุณหนึ่งใบ retire rear guard คู่แข่งที่อยู่ในแนวตั้งเดียวกับ unit นี้หนึ่งใบ retire unit นั้นนะฮะ ก็คือเลือก อ่ะสมมติยืนคอลัมน์หนึ่ง เราเลือกอ่า rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ยิงแถวนั้นด้วยเลยหนึ่งใบนะฮะ ใส่สี่ใบนะฮะสำหรับอาร์ทิมิสตัวนี้ เอาจริงๆผมไม่ค่อยใช้หรอกไอ้ skill อ่า text ช่อง act มันอะ ต่อมานะครับ เป็นอ่าน้องแม่มดแมวคูมินนะฮะ skill เมื่อลงสู่สนามนะครับ counter blast หนึ่ง rest unit นี้นำอ่า นำ rear guard ของคุณที่ stand อยู่หนึ่งใบเก็บขึ้นมือนะฮะอันนี้ผมเอามาไว้เก็บมือ แล้วก็เอามาไว้เป็นตัว ride นะ ส่วนต่อมานะครับ เป็นตัว วีรสตรีแห่งสงคราม มิฮิคาริฮิเมะนะครับ skill เมื่อลงสู่สนามลดการใช้ soul blast สามใบนะ เอามาไว้ใช้ กับ text ตัว เอามาไว้ใช้ลด soul blast ของ text ตัวอิวานากะฮิเมะนะครับ ส่วนต่อมา เป็นเกรดหนึ่งนะครับ ผมใส่เป็นท้าวไวแห่ง ฟ้าโปร่งนะฮะอาริเคลสนะฮะอาคิเลสดิเออเมื่ออยู่นี้อ่านำช่องอ่า skill นะแอคอ่าช่อง rear นำอยู่นี้เข้า soul จิ้มสามใบบวกสามพันนะฮะโอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ decklist ของตัว อัลเทมิสนะฮะเรียกได้ว่า เป็น deck ที่ ตัวเล่นน้อยอ่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นจะชอบมีปัญหาตรงที่ อาจจะจั่วไม่ขึ้นมือเพราะงั้นผมเลยใส่เป็นดอหกมานะฮะ ส่วน วิธีการเล่นนะ ส่วนใหญ่ในการ ride เนี่ย ผมจะ ride เป็นตัวอาร์เทมิสนะฮะ แล้วก็ ride เกรดสองเป็นอ่า ride เกรดหนึ่งเป็นน้องคูมินนะ เอามาไว้ซุปอ่าเสร็จแล้วจั่ว ตัวเกรดสองผมจะใช้ ride เป็นตัว อ่า คิตาเทรุฮิเมะนะ แล้วค่อย ride เป็นตัวอาร์เทมิสตัวนี้นะ เก็บ force force จะไม่ค่อยใส่ช่อง van เพราะว่าจะใส่ช่อง rear ดีกว่านะ เพราะว่า อ่า เวลาลงมาปุ๊บใช่ไหม ส่วนเทคนิคนะฮะ ก็คืออย่างน้อยเราต้องมี บนมือ อย่างน้อยเราต้องมีอัลเทมิสเกรดหนึ่งกับเกรดสองเนี่ย ไอ้คู่สองใบนี้เนี่ย อ่ะหยิบแป๊บหนึ่งคู่สองใบเนี้ยต้องมีอย่างน้อย ตัวอย่างน้อยต้องมีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะอยู่บนมือนะ แล้วค่อยมา call แล้วก็ตี ตีไป ตัวนี้ boost อ่ะ boost ปุ๊บ ยัดเกรดอาภรณ์หนึ่งอ่ะ ตัวนี้ตีสมมติฮิตปุ๊บ ยัดเกรดอาภรณ์หนึ่ง อ่ะแค่นี้ก็จะบวกพลังแล้วแถม skill ของอ่าตัวอัลเทมิสก็คือตัวที่มีเกรดอาภรณ์บวกห้าพันห้าพันแถม skill ตัวนี้นี่คือ มีเกรดอาภรณ์บวกอีกหมื่นเท่ากับยืนสองหมื่นนะ เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มถ้าใครจะใช้ตัวอัลเทมิสตัวนี้ตีเพื่อเพิ่มเกรดผมแนะนำว่าตี rear ไปก่อน จะแห่ตั้งแต่ตอนที่เป็นเกรดสองหรือแห่ตอนเริ่ม turn เกรดสามเลยก็ได้เพราะงั้นผมเลยแนะนำว่า เก็บ force ปุ๊บ ยัด force อ่า ride เป็นเกรดสามยัด force ใส่ตัวนี้ ตีไปเลยฝั่งตรงข้ามถ้าการ์ดไม่ไหวจริงเราจะได้เกรดด้วย แล้วก็ได้เพิ่มพลังอีกใน turn หน้านะฮะ แล้วคราวนี้เนี่ย จะมีปัญหาเรื่องการเติมมือเพราะงั้นผมเลยจัดหนึ่งคอลัมน์ ผมจะพยายามนะ ใช้ตัวเติม soul นะฮะก็คือจะพยายามเว้นที่ คอลัมน์แถวหนึ่งไว้ให้ตัวนี้นะฮะตัวอาร์อาริเชสเนี่ยเพราะอาริเชสเนี่ยเมื่อตี skill ตีจบปุ๊บมีเทคนะครับ ก็คืออ่ะฝั่งขอบอกฝั่งตรงข้ามตีปุ๊บมีเทคอ่ะฝั่งตรงข้ามจะการแล้วก็ว่าไปเดี๋ยวพอเมื่อจบการต่อสู้เนี่ย ดึงตัวมาเข้า soul จั่วหนึ่งอ่ะชาร์จอีกหนึ่งอีกเติมเกจอีกอ่ะ อ่ะแล้วตัวนี้อ่ะพอ turn ถัดไปได้ตีอีกอ่ะก็ชาร์จอีกอ่ะส่วนต่อมาเกรดหนึ่งตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวหนึ่งในตัวเพิ่ม soul นะเอามาไว้ call call ลงปุ๊บอ่ะยัด soul จิ้มหนึ่งสองสามบวกอีกสามพันนะฮะเป็นตัวชาร์จ soul นะฮะ เพราะงั้นผมเลยใส่มานะเพราะว่าแม่ง deck นี้มันชอบมีปัญหาเรื่องการใช้ soul นะฮะส่วนต่อมาเป็นตัว ฮีวานากะ อีวานากะจะเป็นตัวที่ถ้าเราเล่นอัลเทมิสไม่ได้จริงๆเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวเปิดไปก่อนเลยนะ ถ้าเราไม่สามารถ ride อัลเทมิสได้นะฮะหรือเราจะสามารถเอามา call ช่อง rear guard ก็ได้อะเกิดช่องช่อง rear guard เติม soul ได้อีกอะเพราะว่าต้อง soul blast สามเพราะงั้นผมเลยได้ใส่ตัวน้องอันนี้มา ตัวน้องนี่เกรดหนึ่งตัวนี้นะเพื่อเอามาลด soul การใช้ soul ของอีวานากะ ซึ่ง ถือว่าเป็น deck ที่เล่น ถือว่าโอเคมากผมได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เสียอย่างเดียวปิดเกมฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรือเป็นเพราะว่าคู่ต่อสู้ที่กูเจอนี่มันไม่สามารถทำให้ปิดได้ไม่รู้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เล่นแต่เจอแต่อ่านวาแกรปเปอร์ไม่ก็ตัวเนลเนกานะเจอแต่เซซิเลีย ก็เลยยังไม่รู้นะว่าจะทำไงถึงจะปิดได้แต่ถามว่าเป็น clan ที่เล่นสนุกไหมผมว่า deck เนี้ยเป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นสนุกชาร์จ gauge อย่างเมามันนะฮะแต่เสียอย่างเดียวถ้า gauge มึงหมดก็ไม่รู้ว่ามึงทำไงต่อแล้ว นะเพราะถ้า gauge หมดเนี่ยเกมมันจะทำอะไรไม่ได้เลยไงมันจะหยุดอยู่แค่นั้นเลยเพราะเราจะไม่สามารถปั๊มพลังเพิ่มเลยเพิ่มได้นะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว deck อ่าเจเนซิสสายอัลเทมิสนะก็แนะนำไว้เลยว่าถ้าเช็คปุ๊บปาให้ van หมดเลย ถ้าตัวไหนมี gauge เนี่ยมันจะบวกอีกนะเนี่ยค่ะตัวนี้แถวหลังอ่ะตัวนี้มี gauge ปุ๊บอ่ะบวกบวกหมื่นเช็คได้คีอ่ะปาให้ van ปุ๊บไอ้นี่ก็บวกคีบวกหมื่นไอ้เหี้ยนี่ก็บวกคีบวกหมื่นบวกพลังอีกอ่ะ เพราะงั้นเราเลย ผมเลยมองว่าเป็นสายที่เล่นสนุกมากอีกหนึ่งสายนะสำหรับตัวเจเนสายอัลเทมิสนี้นะฮะโอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว deck list ของตัวอัลเทมิสนะฮะเจเนซิสสายอัลเทมิสเนาะสำหรับใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ deck profile deck หน้าจะเป็น Dimension Police นะของ ศูนย์แปดที่ออกมานะโอเคมันก็ประมาณนี้ครับก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเย่
奇跡のお台場を走れタンクが勝ち負けのないゲームでもうつむきはしないさ。